ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้วแวะไปดูช่องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
บรรยากาศที่บ้านลุงพลนะครับ วันนี้คึกคักมาก FC มาเพียบกันเลย
บอก
ครับ มีทุกรุ่นทุกวัยนะครับ
โอ้สถานีก็ทำวิดีโอก็ทอด อ๋อก็วิดีโอ
บรรยากาศคึกคักมาก โอ้พระ หลวงพ่ออะไรครับลุงพล
ต้องเอาไปเอ็ดปันๆนะ
ไปเลย ไป เดี๋ยวมาถ่ายหายไป
ท้ายไหม เดี๋ยวท้ายให้
เอาหมวกขึ้นหน่อยหน่อยหนึ่ง
กับบรรยากาศคึกคักมาก
ลุงพลกับลุงพลเจอกัน
ชื่อเหมือนกันนะครับ
ชื่อพลเหมือนกัน
อ๋อชื่อพลเหมือนกัน
ค่ะ
ได้ครับ
ชุดละ50บาทนะโอ้ซื้อเลย50 บาทนะ
เห็ดครับเห็ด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  มองกล้องครับ หนึ่งสอง ครับ
ถ่ายยายเนี่ยสิถ่ายก็ลุงพลนี่ ถ่ายยายเนี่ยเด้อ
ครับครับได้ยายครับเดี๋ยว เอาทีละกล้อง
ลุงพลรอพวกเราเลยหนาขาวแก้วเลย
หนึ่งสอง
แต่มานอนบนรับลุงพลเลย
ครับ
โทรศัพท์ได้นี่
หายายเข้าไป นะครับบรรยากาศโอ้ยยายเข้ากล้องให้หน่อยมีรหัสไหม
บ่เฮ็ดยายเฮ็ดบ่เป็นถ้าก็เฮ็ดซื้อมาใหม่
ชิบหายแล้ว
เป็นไม่ได้บ่เป็นไม่ได้
อ๋อได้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  หนุ่มก็มองกล้องครับหนึ่งสอง ได้แล้วครับสวยมาก
ยายเบิ่งแท้ๆอันสะโพนหายกันไปแล้ว
ครับ
พ่อนะคะ
ครับ ก็น้อมไปรับดอก
ดีใจนำเด้อดีใจนำ
เกิดเจ้าผู้ใดก็น้อมรับคือกัน
จ้า ดีแล้วบางคนมาทำนี้ เพราะว่าลุงพลน่ะนักแน่ นักแน่ เว้ามีเสน่ห์ เว้าก็ดีเว้าก็ม่วน ท่านใดสิเว้าต้องคิดซะก่อนลุงพลจังเว้า
ครับ
ยายเบิ่งตลอดเลยนอนบ่หลับบ่ได้เบิ่งลุงพลมื้อนึงใจสิขาด
บางที่กับพระท่านได้คิดนะครับก็เลยสอง
จ้า พอลุงพลเป็นคนนักแหน่เป็นคนเว้าตรงไปตรงมาเลยเบิ่งนิสัยกับหมู่ค่ะ ฉันมาที่แรกเห็นยังอึ้งเลย
โอ้ยลูกชายข่อยก็ย้ายพร้อมกันกับบักหลาข่อย กลับแน่ลูกหล่ะ โอ้สู้ๆนะลูกเด้อใจดีๆทุก
ถ่ายรูปกับเพิ่นได้ ถ่ายรูปสู้สู้สู้ความจริงต้องเป็นความจริง
สู้ ทุกอย่างต้องสู้ความจริงก็คือความจริงมันมีความจริงไปบ่ได้ดอก
มากหลายมากน้ำใจ
มักน้ำใจอดทนอดทนสู้สู้
มี
ยาย
ดินมาบ้างยัง
ป้าแตนได้สัก
ยังครับ
ยังเนาะ
แตนอยู่บ้าง
ป้าแตนคุยกับทนายอยู่ครับ
แตน เออ
โอ้ทนายเขามาขอข้อมูล
ตามสบาย เอาอันยางเรียบๆไปหาอัน นี่แน่ได้บ่
ไปหายัง
ยางเรียบๆไปน้ำมูน้ำพวกนะเขาเจ้าก็มาหามาแล้วบ่
ไปแล้วครับผมถ่าดิน ผมถ่าดินอยู่ไหนดินมาผมก็ไปยืนอยู่บน
เอาตรงนี้บ่ถมบ่
เพราะเขาที่ตรงมานี่
อ๋อ ใช้สะท้อนค้อนใหม่ที่เขาออกทาง
เบิ่งกระขาวบ่เห็นจักอย่าง
อ๋อ
ได้พี่ได้
ให้ได้รูปไหมครับ
อยู่กระตอบกระเทือนคุณบ่
ครับ
ย่างลงไปได้ก็เห็นนี่
ครับโอ้
ครับครับ
หลายคน
อาจจะเห็นก็ย่างไปนี่ก็เห็นครับนี่
บ่มาตั้งที่
บ่ย่างลงไปนี่ครับนี่
ยางตรงลงไปเลยแม่
ยาง
ย่างลงไปนี่ครับ
ก็เจ้าเกียร์ทางให้แล้ว
ลงมาตะกันไปใส่ล่ะ
ถ่ายรูปไปอ่างให้บ้านกัน
ดูกล้องครับหนึ่งสอง ได้แล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
คนมาแล้วนะครับ
นี่แกงมาจากบ้านเลยเอาถ่ายให้หน่อยนี่
เอาคนบอกเล่า
สดสดแกงหน่อไม้นะครับ
รูปรอก็อยู่ใน
แฟนพันธุ์แท้
คนสดแกงหน่อไม้กับ FC นะครับ
FC จากร้อยเอ็ด
จากร้อยเอ็ดครับผมโอ้บ้านเดียวกับแอดเลย
ไม่ได้พิษก็สื่อไม่ได้พิษหนูลุงพลเขาเนาะ
แฟนพันธุ์แท้ข้าวเหนียวใหม่
ครับผม
ท่านไปยืนข้างนี้ดีกว่า
ขอบคุณมากนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงพลครับ
แกงบ่ใส่ชูรส แกงไม่ใส่ชูรส
เกือบไม่รอดแมนยู ได้จุดโทษท้ายเกม
อันนี้ ใส่ น้ำ บ่
ที่ศาลาน้อยนะครับศาลาน้อยบ้านลุงพลนี่แหละ
ใส่พ่อ
เรียกมา
ก่อน
เที่ยง
น้ำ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 
FC ด้วยเนี่ย FC ด้วยเนี่ย
เออ
FC ของแท้เด้
เอามือ มือที่ก็เจ้าจำได้บ่ มือที่ก็เจ้ามาสองคนมานี่ติดตามจะมาเด้อ
มาจากไสน้องครับผู้ใดล่ะ
มาจากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดบ้านแอดบ้านแอด
เอาที่ละบ้านเฮาตัวนี้
บ้านแอดบ้านแอด อยู่บ้านไหนครับ
เดียวกันบอก
อำเภอเมือง
อยู่ละเอียดอยู่ละเอียด
อยู่ในเมืองเลยค่ะ
โอ้เอาอยู่รอกันเฮาก็ได้
ติดตามมือทุกคน
บ่ครับ
บ้านไหนขึ้นกับที่กดกด
FC ของแท้
อัน
กด
นี่
นี้ของ
กด
แท้
แท้
ครับ
มานี่อยากมา
กดเบิ่งเฉลี่ยเฉลี่ยให้ได้
ครับ
ผมกับอยู่ร้อยเอ็ดคือกัน
นี่อยู่บ้านไหน
อยู่ทางบ้านขอนแก่นครับ อยู่บ้านนนทอง
อ๋อ
อยู่บ้านดอนทอง
ครับ
นี่อยู่บ้านเปือย
อันนี้ก็ร้อยเอ็ดครับที่ร้อยเอ็ดคือกัน
ครับ
ไป
ละลายอันผู้ใด
มาอยู่หลาย
เอาที่เสกอะร้อยเอ็ดครับ เอาที่เสก
ก็อันยูทูบเบอร์ผู้ใดขึ้น
แม่นครับ
อยู่อำเภอใดค่ะ
กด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 ไลค์
ผมอยู่ในเมืองครับอยู่ตรงข้ามโคปันเฮาครับ
กูบ้านเฮา
อ๋อ
หมู่บ้านตรงข้ามโคปันเฮาครับ
เส้นทางวัด
โอ้หมู่บ้านนั่นอยู่
นั่น
ทางวัด
ทางวัดป่าเลละ
วัดป่าอย่าง
ป่าหยังก็
บ่ว่าราษฎร
วัดป่าเลไล
เออวัดราษฎร
ใช่ครับใช่ครับ
ราษฎรอุทิศ
มันจะเป็นหมู่บ้านตรงข้ามโคปันเฮาอ่ะหมู่บ้านทั้งใหม่
สร้างใหม่
โอ้ยไปกับมาเจอกัน
ครับ
ไกลๆกับมาพอกัน
ครับผม
มาพอกัน
ครับผม
บรรยากาศนะครับ
มาที่คนสวยค่ะ
ครับ
มาเด้อมาเด้อใส่ลุงพลอยู่ใส่
มาแต่ใส่ค่ะ
ผมอยู่ร้อยเอ็ดครับ
แน่อยู่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับ
ผู้หนึงนั่นมา
มาเอามาถ่ายสอง
บรรยากาศนะครับที่บ้านลุง คึกคักมากครับวันนี้
อะไรเหรอ สวัสดีค่ะ ฝาก
กด
ช่อง
MU9 Channel
MU9 Channel ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ